ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้เรามีเป็นตัว Surface Pro สี่ นะครับ ตัวนี้อาการที่ลูกค้าส่งเครื่องเข้ามาให้เราซ่อมนะครับ ก็คือพอมาถึงเนี่ยเครื่อง มัน
It's been a while,
เปิดไม่ติด ก็คือเวลาเรากดเปิดแล้วเนี่ย
it's been a while,
มันก็จะไม่มีภาพไม่มีแสงอะไร
but I'm coming
ขึ้นเลย
out of my shell.
ทีนี้ก็ทำการ
And I never thought
ตรวจเช็คดูนะครับก็พบพบว่า
I would fall in love
ตัวเครื่องเนี่ย
with someone
เอ่อยังมี เสียงการทำงานของตัวพัดลมอยู่
just like you. Ain't nobody here now,
แล้วก็ไฟที่ตัว คีย์บอร์ด
but I hear you calling out.
ก็จะมีแสงสว่าง ขึ้น
I hear you calling out for love.
เหมือนกับ ว่า เครื่องเนี่ยติด แต่ว่าภาพเนี่ย
Ain't nobody here now,
ไม่แสดงผลนะครับ
but I hear you calling out.
ทีนี้เราก็ทำการ
I hear you calling out for love.
ไล่เช็ค ก็คือปรากฏว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่ตัวจอ แต่ว่ามันเป็นที่ ตัวเมนบอร์ด
And I hear
ก็คือ ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันจะจะมีพวก ไอ ซี ต่างๆ ทีนี้ผมก็ไปเจอว่าตัว อาร์ ครับ มันยืดค่าอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือเวลาไฟเข้ากับไฟออกเนี่ย เวลาตัว อาร์ มันยืดค่าก็คือ มันจะทำให้ไฟออกแบบผิดปกติ ทำให้หน้าจอเนี่ยมันไม่ขึ้นภาพ ทีนี้ก็เลยทำการเปลี่ยน ไอ ซี ตัว ตัว อาร์ ตัวนั้นไป พอหลังจากเปลี่ยนก็สามารถที่จะทำให้เครื่องมันกลับมาเปิดติดเหมือนเดิมได้แล้ว ก็เป็นอันจบเคสตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้ก็คือเครื่องเปิดติดแต่ว่าไม่ขึ้นภาพอะไรอย่างนี้ สามารถนำเครื่องนะครับ ส่งเข้ามาซ่อม กับทางร้านได้ทุกสาขาเลย นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัว จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ